สวัสดีจ้า ทักทายยามเช้าๆ เด้อจ้า ช่องนีนี่นะคะ ตื่นเช้ามาก็ออกหาอยู่หากินจังซี่ละจ้า มาโผล่อยู่เทิงภูพานจ้ะ ภูพานเป็นภูเขาที่กั้นระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดสกลนครเด้อจ้า บางมื้อก็เว้าภาษากลาง บางมื้อก็เว้าภาษาอีสานเนาะ บ่ว่ากันเด้อจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อจ้า เช้านี้นะคะ นี่โชคดี โชคดีมากๆ เลยนะคะ เจอฝูงลิงนะคะ ถ้าผู้ใดสัญจรเส้นทางไอ้ภูพานนะคะ ที่จะไปสกลนครนะจ๊ะ นี่ ฝูงลิงป่าเต็มเลยพุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ แต่ว่าห้ามจอดเอาอาหารให้กินนะจ๊ะ มันจะเป็นอันตรายนะคะ ลิงมันก็จะออกมาหลายนะคะ นี่ก็จะอัดวิดีโอไปนำทางสิเด้อจ้า ให้เห็นบรรยากาศนำกันเด้อจ้า ชีวิตก็บ่มีหยังหลายล่ะค่ะ ตื่นขึ้นก็ออกหาอยู่หากินจังซี่ล่ะจ้า ก็แล้วแต่ แต่ว่าตื่นตั้งแต่ตี 2 ซุมื้อซุมื้อนะคะ จนสิเหงาแล้วนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า เพื่องานเพื่อเงินนะคะ ต้องหาเงินเองนะคะ บ่มีเงินเดือนเด้อจ้า หาเองจ้า นี่เบิ่งถนนหนทางนำกันเด้อจ้า เส้นทางบนภูเขาภูพานนะคะ ทางที่จะไปจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าเฮามาทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราก็ต้องผ่าน ต้องสัญจรเส้นทางเนี่ยจ้ะ ต้องขึ้นภูเขามานะคะ ภูเขาภูพาน ขับรถนี่ก็ต้องใส่เกียร์ต่ำเด้อจ้ะ ขับรถบนภูเขานะคะ ต้องใส่เกียร์ต่ำ เพราะว่าทางโค้งนี่หลายหลายนะคะ นี่ค่ะ ทางก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะคะ ไปตามสันภูจังซี่เด้อจ้ะ อยากให้เบิ่งทางนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เฮาก็ลงไปจังซี่นะจ๊ะ ถนนหนทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นู่นนะคะ เส้นทางนะคะ ตอนเช้ารถก็วิ่งสวนกันอยู่ตลอดนะคะ บ่เงียบเหงาจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะ วันอาทิตย์ที่ 21 นะคะ กุมภาพันธ์ อากาศเย็นสบายจ้า นี่ให้เบิ่งถนนหนทางนำกันนะคะ นี่แหละที่เขาว่าเขาปิ้งงูนะคะ ต้องมาทางนี้แหละจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดเส้นปิ้งงูนะคะ เส้นปิ้งงูนี่โค้งคักกว่านี้ค่ะ สวัสดีโค้งปิ้งงู มาแล้วจ้า มาพาชมบรรยากาศนำกันนะคะ มาสัมผัสความรู้สึกของโค้งปิ้งงูนำกันเด้อจ้าโค้งปิ้งงู อยู่บนภูเขาภูพานนะจ้า นี่นะคะ โค้งลงมาอย่างสี่นะจ้า ปุ่นปุ่นปุ่นเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะ จ้าเบิ้งเด้อจ้านี่จ้าโค้งปิ้งงูจ้า ห้องน้ำนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องน้ำก็แวะจอดข้างทางนี่จ้ามีห้องน้ำน้ำเด้อจ้า จ้า เบิ้งโค้งจ้านี่ค่ะ นี่คือโค้งปิ้งงูนะคะ ถนนก็จะลาดเอียงนะคะแล้วก็ทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถไปน้ำสันภูนะจ๊ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่พูนทางอยู่ทางเทิงหมดเด้อจ้าโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมานะจ๊ะ ยังบ่หมดเด้อจ้าลงไปอีกแล้วจ้ะนี่ นี่จะพาลงไปสู่จังหวัดสกลแล้วเด้อจ้า ต้องรัดเข็มขัดให้แน่นนะคะ เข้าสู่จังหวัดสกลแล้วเด้อจ้า ตัวเมืองสกลนครนะคะ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางที่มาส่งสินค้าแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในเมืองนำกันนะคะ เอ๊ะ นี่เห็นศูนย์รถไถอยู่แวบๆ จ้า
คูโบต้า
ศูนย์รถไถจอห์นเดียร์ เอซีแทรกเตอร์จ้า ฮัลโหล บูมบีม บูมบีม พี่นีนี่มาสกลอีกแล้วเด้อ ไปแล้ว ทักทายน้องนะคะ เพิ่นเป็นเซลล์ประจำอยู่ศูนย์จอห์นเดียร์สาขาเอซีแทรกเตอร์สาขาสกลนครนะจ๊ะ โฆษณาให้เพิ่นก่อนนะคะ ไปจ้า ไปจ้า ใกล้ถึงแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางที่จะส่งสินค้าเช้านี้นะคะ ใกล้จะถึงแล้วเด้อ นี่นะคะ ถึงแล้วเด้อจ้า นี่ค่ะ สินค้าของเฮานะคะ กระเบื้องมุงหลังคานะคะ จะลงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ มาส่งอยู่นี่นะคะ ไทยวัสดุนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอโฟล์คลิฟต์มาตักงานให้แล้วจ้ะ นี่ก็จะเข้าไปซื้อของอยู่ข้างในก่อนนะคะ ลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ รอเซ็นเอกสารอยู่เด้อจ้า นี่ค่ะ เพิ่งลงของเสร็จนะคะ อยู่ฝั่งนี้จ้ะ ค่ะ กระเบื้องก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้นี้นี่เข้าไปซื้อของอยู่ในซูเปอร์นะคะ เพิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ออกมารอเซ็นเอกสารเพื่อจะเตรียมตัวกลับนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวเดินทางกลับขอนแก่นต่อนะคะ ไปช็อปได้อีหยังฮู้บ่ ได้สเตรัดของนะคะ เพื่องานเพื่อสินค้าที่ปลอดภัยนะคะ ได้สเตรัดของมาเพิ่มนะคะ แล้วก็กรวยจราจรนะคะ เวลาจอดรถนะคะ บนข้างทางหรือว่าจอดรถส่งของนะคะ จะต้องมีกรวยตั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะ ให้สัญญาณจราจรนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ในการทำงานนะคะ โหย หมดเงินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ฝากติดตามคลิปนะคะ ฝากติดตามคลิปนีนี่นะคะ ที่เฮ็ดงานนะคะ หรือว่าปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะ นีนี่ก็บ่มีหยังหลายจ้า คือเป็น เคยเฮ็ดช่องนะคะ YouTube นะคะ เกี่ยวกับรถที่นีนี่ขายนะคะ รถไถหรือว่ารถแทรกเตอร์นะ ที่นีนี่ขายนะคะ นีนี่เฮ็ดคลิปอยู่ช่อง YouTube นั่นมาก่อนนะคะ นีนี่ก็อยากเฮ็ดนะคะ เกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ของนีนี่นะคะ สื่อออกให้ได้เห็นนะคะ ว่านะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ นีนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดงานเกี่ยวกับอิหยังนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นีนี่ก็ผันนะคะ ไม่ใช่ผันหรอก ก็คือเปลี่ยนมาเป็นทำงานนะคะ ทำงานให้ตัวเอง ทำงานให้เจ้าของเองนะคะ ส่งสินค้าในแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ บ่ได้หยุดค่ะ ก็คือหางานเฮ็ด หางานทำนะคะ เพราะว่าเงินเราต้องหาด้วยตัวเองเนาะ บ่มีผู้ใดจ้างเป็นเงินเดือนประจำนะคะ จะต้องทำด้วยตัวเอง หาด้วยตัวเองนะคะ ก็คือไปแล่นรถร่วมนะคะ กับบริษัทบริษัทหนึ่งที่อยู่ในคลังสินค้าขอนแก่นนะคะ รับส่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ อยู่ในเฟซบุ๊กอยากให้ขนส่งนะคะ สินค้าอันใดชนิดใดนะคะ ติดต่อนีนี่มาได้เลยนะคะ นีนี่หกล้อรับจ้างนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0979867533 นะคะ แล้วก็เสร็จจากลงของอยู่สกลนครนะคะ นีนี่ แล้วก็หกล้อคู่ใจนะคะ คันนี้นะคะ FR 210 นะคะ ความยาวเกือบ 6 เมตรนะคะ ความกว้างก็2 เมตร 30 นะคะ บรรทุกสินค้าได้นะคะ บรรทุกของได้นะคะ ถ้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีงานขนย้ายนะคะ สินค้าหรือว่าสิ่งของอันใดนะคะ ที่หกล้อของนีนี่เนี่ยจะขนไปได้นะคะ ขนให้ได้นะคะ ก็ติดต่อนีนี่มาได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าวันปกตินีนี่ก็จะเฮ็ดงานนะคะ ขนสินค้าของบริษัทนะคะ บ่ว่าจะเป็นปูนนะคะ หรือว่าพวกสินค้าโชห่วยต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นกระเบื้องนะคะ ไปลงต่างจังหวัดนะคะ ติดต่อนีนี่ได้เลยนะคะ ปลอดภัยนะคะ ถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า มีกระดาษทิชชู่ติดมานำนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย